ผลที่เราไม่มีพ่อ มาเป็นเหตุผลให้เราเป็นคนไม่ดีนะลูก พระอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ และวันนี้ถ้าพ่อกลับมาได้ อยากกอดพ่อใช่ไหมลูก วันนี้ขออนุญาตเชิญตัวแทนคุณครูสักหนึ่งท่านมามอบอ้อมกอดให้น้องโบนัสแทนพ่อ ขณะที่น้องโบนัสไม่ได้รับอ้อมกอดของพ่อ มาหลายปีแล้วคุณครูผู้หญิงก็ได้ วันนี้น้องโบนัสอยากกอดพ่อแน่นขนาดไหนกอดคุณครูได้เลยนะลูก คุณครูก็คือพ่อกับแม่คนที่สองของเรา คุณครูรักลูกศิษย์คนนี้ไม่แพ้พ่อกับแม่ของเรากอดคุณครูแน่นๆเลยลูก จำอ้อมกอดของคุณครูเอาไว้นะลูก นี่คืออ้อมกอดของพ่อของแม่คนที่สองของเรา ท่านรักลูกศิษย์คนนี้ไม่ แพ้พ่อกับแม่เรา ท่านรักดูแลลูกศิษย์คนนี้เหมือนลูกของตัวเองเลยนะลูก จำอ้อมกอดนี้ไว้ให้ดีๆและพระอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ วันนี้พระอาจารย์ขอให้ลูกๆทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจดังๆให้น้องโบนัสด้วย และพระอาจารย์ขอมอบ กำลังใจเล็กๆน้อยๆให้น้องโบนัสนะลูกเป็นเด็กดีนะลูกนะแล้วก็ตั้งใจเรียน แล้วก็อย่าใช้เหตุผลที่เราไม่มีพ่อ มาเป็นเหตุผลให้เราเป็นคนไม่ดีนะลูกพระอาจารย์เชื่อว่าพ่อไม่ได้ไปไหนพ่ออยู่ในใจของลูกนะ พ่อจะคอยเป็นกำลังใจให้ลูกพ่อจะคอยปกปักรักษาลูกนะลูก ปรบมือให้น้องโบนัสดังๆอีกครั้งหนึ่งเข้าที่ได้ลูก เรากอดคุณครูแน่นๆเลยลูก จำอ้อมกอดของคุณครูเอาไว้นะลูก นี่คืออ้อมกอดของพ่อของแม่คนที่สองของเรา ท่านรักลูกศิษย์คนนี้ไม่ แพ้พ่อกับแม่เรา ท่านรักลูกเขาสงสารพ่อกับแม่นะลูก เขารักพ่อกับแม่นะลูก ไม่ต้องอายใครลูก คนที่น่าอายคือคนที่หัวเราะเยาะเพื่อนต่างหาก ที่มันไม่สำนึกบุญคุณพ่อแม่ต่างหากลูกต้องสนใจเพื่อน เพื่อนไม่ได้เลี้ยงเรามาลูก ใครจะหัวเราะเยาะเราก็ช่างมัน ใครที่เคยโดนพ่อกับแม่ใช้นวดบ่อยๆบ้างไหมลูกมีไหม เออเหมือนกันเลยพระอาจารย์นี่บ่อยมาก รำคาญไหมมันเป็นความรู้สึกที่ ทรมาน พระอาจารย์เอาศพพ่อ จากชลบุรี มาที่เพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่ง เจ็ดชั่วโมง เชื่อไหมว่าพระอาจารย์นวดศพพ่อ มาตลอดทางเลยลูก พระอาจารย์นวดพ่อ พ่อจ๋า ตื่นได้แล้วสิพ่อ ลูกกำลังพาพ่อกลับบ้านแล้วนะ เราจะ
เฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ที่เข้ามาหอยเทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต มั่งมีใหญ่โต โอหังยโส วิโว อวด
ลูกบางคน ไม่รู้ไปโกรธอะไรพ่อกับแม่หนักหนา ไปตั้งไว้ข้างโลงศพท่านนะลูก แล้วจุดธูป แล้วจุดธูปบอกพ่อกับแม่นะลูก พ่อจ๋า ลุกมากินสิพ่อ ลุกมากินสิแม่
บอกตัวเองให้กลั้นน้ำตาไว้ไม่ร้องไม่ให้น้อยใจ
นึกถึงใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแม่
อธิษฐานวิญญาณของแม่นั้นให้ล่องลอยไป
ตื่นตาได้ลูก วันนี้พระอาจารย์ดีใจ ที่ลูกๆทุกคนสำนึกในบุญคุณของพ่อของแม่ ถ้าใครยังไม่สำนึกในบุญคุณของแม่ของพ่อ วันนี้ลูกสำนึกผิดแล้ว ขอกราบขอขมาพ่อกับแม่